สวัสดีค่ะ พบกับ Khwanta Khwanta ชีวิตเลือกได้ค่ะ อี พี ที่ หกสิบแปด แล้วนะคะ จะมาพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ ไม่มีคำว่าบ้าหรือว่าน่าขำในความคิดสร้างสรรค์นะคะ ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันไม่เคยมีขีดจำกัดนะคะ มีแต่คนเราต่างหากที่ไปขีดกรอบให้มันนะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่กล้าคิดหรือว่าเริ่มที่จะทำอะไรแตกต่าง เพราะว่ากลัวคนอื่นจะหาว่าบ้าเนาะ แต่ว่าคนที่สำเร็จอะค่ะมองอีกอย่างหนึ่งคือพวกเขาเนี่ยคิดว่าคนที่ทำแล้วก็คิดอะไรแบบเดิมๆต่างหากที่บ้านะคะ เพราะสมองคนเราเนี่ยมันไม่ได้มีไว้แค่นั้น มันยังสามารถคิดอะไรได้อีกเยอะเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากกล้าคิดเนี่ย กล้าที่จะคิดนะคะ เราจะทำอะไรที่สุดยอดได้อีกเยอะ แต่เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ให้อิสระตัวเองได้คิด พวกเขาคนส่วนใหญ่ก็เลยไม่มีโอกาสได้ทำนั่นเองนะ คุณว่าความสำเร็จแปลกๆ ประหลาดประหลาดประหลาดนะคะ มากมายในโลกนี้ค่ะ มันไม่ได้เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ที่บ้าหรือว่าน่าขำหรอกหรอนะ นี่คือเป็นคำถามที่เขาตั้งนะคะ คุณรู้ไหมว่าคนที่ทำสิ่งเหล่านี้สำเร็จอะค่ะ พวกเขาเนี่ยต่างก็เคย เอิ่มถูกหัวเราะเยาะมามากมายแค่ไหน แล้วดูสิวันนี้นะคะ ว่าใครที่หัวเราะเยาะเขานะคะ คนที่พูดว่าเขาจะสำเร็จเพราะความคิดบ้าๆนั้นๆ หรือคนที่พูดว่าความคิดบ้าๆนั้นจะไม่มีวันสำเร็จนะคะ คนเหล่าไหนกันหรอกันหรอที่เคยหัวเราะเยาะนะคะ อืมก็อาจจะเป็นคนที่พูดว่าความคิดบ้าๆเหล่านั้นจะไม่มีวันสำเร็จใช่ไหมคะ อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ในโลกอะค่ะ มันก็ต้องเกิดขึ้นได้อีกนะคะ ยุคก่อนคนที่คิดอะไรบ้าๆเนี่ยค่ะ อาจจะสำเร็จยากกว่า เพราะว่ามีคนที่เชื่อในความคิดของเขา และให้โอกาสเขาเนี่ยน้อยนะคะ แต่ยุคนี้เนี่ยยิ่งใครคิดอะไรบ้าๆได้เร็วเท่าไหร่เนี่ยยิ่งดี เพราะว่าโลกของเราเนี่ยกำลังรอคอยคนที่กล้าคิด แล้วก็กล้าทำอะไรที่แตกต่างนะคะ อย่างน้อยเนี่ย มันจะมีคนที่เชื่อในความคิดบ้าๆ แล้วก็ให้โอกาสคุณอย่างแน่นอนนะคะ แต่คุณกล้าไหม กล้าที่จะบ้าแล้วก็น่าขำและสำเร็จไหม หรือคุณเลือกที่จะธรรมดาและน่าเบื่อและไม่สำเร็จนะคะ คำตอบเดียวเนี่ยอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลยนะนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องหมายตกใจนะคะ โอเค เราก็อ่านจบไปแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้แน่นอนก็ วันนี้จริงๆขวัญเพิ่งเคย ได้คุยประเด็นนี้กับเอ่อคนที่ทำงานมานะคะ ขวัญเห็นด้วยนะคะ อืม ขวัญขอยกตัวอย่างคำพูดจากคนสองคนแล้วกันเนาะ คำพูดคำหนึ่งเนี่ยมาจากอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะคะ เขาพูดในทำนองประมาณว่านะคะ มีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละ ที่ทำสิ่งเดิมๆ แต่หวังว่าจะสามารถแก้ปัญหาได้ นึกออกไหม คือ อยากที่จะ ให้อนาคตเปลี่ยนแต่ยังทำแบบเดิมอยู่นะคะ ซึ่ง มันเป็นไปไม่ได้เลยที่อนาคตจะเปลี่ยนในเมื่อเรายังทำแบบเดิมถูกไหมคะทำแบบเดิมก็ได้ผลลัพธ์แบบเดิมนะคะอืม นี่คือคำพูดจากไอน์สไตน์เนาะ เอิ่ม อีกคำพูดหนึ่งจากคนในยุคเดียวกับเราแล้วกันรุ่นราวคราวเดียวกับขวัญนะคะ คุณท็อปจิรายุสนะคะเอ่อเจ้าของ Bitkub นะคะ เขาเคยพูดว่า เขาไม่ใช่เป็นคนเก่งนะ เขาไม่ได้เก่ง เพียงแต่ว่าเขากล้าที่จะเริ่มคนแรกนะคะ และถ้าเขาไม่ดื้อเนี่ยเขาทำไม่สำเร็จแน่นอน เพราะว่า ช่วงแรกๆที่เริ่มทำธุรกิจอะค่ะ ทุกคนไปย้อนดูประวัติเขาได้นะ เขาเจออุปสรรคเยอะมากนะคะ หลายๆทีมเข้ามาตรวจสอบเขา เพราะว่ามองว่าธุรกิจที่เขาทำมันผิดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจสอบฟอกเงินหรือเปล่า เสียภาษีถูกต้องหรือเปล่า แล้วก็สินทรัพย์ที่ขายเนี่ย เออที่เหมือนกับว่าเออเป็นผลิตภัณฑ์ของแพลตฟอร์มอะ มันถูกต้องไหมนะคะ จะต้องมีการกำกับดูแลไหม มันถูกกฎหมายไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือหน่วยงานหลักๆของรัฐอะเข้ามาหาเขาหมดเลย แล้วแน่นอนเขาชอบพูดคำนี้ในสัมภาษณ์หลายๆรายการเนาะก็คือ ระหว่างหน่วยงานเหล่านั้นกับลูกชาย ที่เพิ่งจบ นะคะ จบป.โทมาจากอังกฤษเนี่ย คุณพ่อจะเลือกใคร จะเลือกฟังใคร เชื่อใคร แน่นอนคุณพ่อก็ต้องเชื่อหน่วยงานของรัฐใช่ไหม ก็สั่งให้ปิดบริษัทนะคะ แต่เพราะว่าเขาดื้อ เขากล้ามากพอนะคะ เขาก็เลยยืนหยัดที่จะทำ แล้วสุดท้ายเป็นไงคะ มันก็พิสูจแล้วว่าเขาคิดถูกนะคะ อืม ก็คือเขาเป็นหนึ่งในตัวอย่างของคนที่ กล้านะ บ้า หรือว่าเรียกว่าทำอะไรที่ตอนนั้นคนส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่เห็นด้วยนะคะ แต่ว่าคือเขามองว่าเขาแบบทำถูก เขามองว่าสิ่งนี้คืออนาคตเนาะ แล้วสุดท้ายก็คิดถูกจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นวัตกรรมจำนวนมากเลย พูดว่าส่วนใหญ่ก็ได้ค่ะ มาจาก การที่เราทดลองทำอะไรใหม่ๆ การที่ลองฉีกกรอบเดิมๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นอกจาก อย่าเพิ่งไปตัดสินใครว่าเขาบ้าหรือเปล่า หรือว่า เขาเออสติดีหรือเปล่า มันช่างน่าขำจังเลยนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใครแบบนั้น ที่สำคัญ ลองย้อนกลับมาถามตัวเองซิว่า เอ๊ะ หรือ เรายังไม่กล้ามากพอ เรายังไม่บ้ามากพอ หรือว่าเรายังไม่ทำอะไรที่ ล้ำๆใหม่ๆ มากพอหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าอยากให้อนาคตเปลี่ยนเนี่ย เป็นไปไม่ได้ที่เราจะยังคงทำแบบเดิมนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ขวัญชอบมากเนาะ เป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำแบบ ที่เราเคยทำมาเมื่อห้าปีที่แล้วสิบปีที่แล้วแล้วหวังว่าชีวิตของเรามันจะดีกว่านี้นะคะ เราต้องเปลี่ยน เปลี่ยนตั้งแต่ตรงนี้ เปลี่ยนอะไรบ้างก็ เอ่อลองไปดูเนื้อหา หลายๆ อี พี ที่ผ่านมาหรือว่าอ่านหนังสือก็ได้ค่ะหรือฟังบทสัมภาษณ์ก็ได้ค่ะว่าเออแล้วคนที่เขาทำได้เนี่ยเขาต้องคิดแบบไหนเขาต้องทำอะไรกิจวัตรประจำวันต้องเป็นยังไงนะคะ จะต้องมีการฝึกเรื่องไหนบ้างเรื่องทักษะเฉพาะหรือเปล่าหรือเรื่องทางจิตต้องฝึกอะไรบ้างแบบจิตใจจิตวิญญาณสุขภาพร่างกายออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะเขาต้องทำอะไรบ้างนะคะก็ลองไปศึกษาดูนะแต่ที่สำคัญก็คือ จะต้องเปลี่ยนอะไรบางอย่างอ่ะอืมจะต้องทำอะไรที่ แหกกฎหรือเปล่าหรือ ไม่ตรงขนบธรรมเนียมประเพณีบ้างหรือเปล่าหรือว่าดูบ้าหรือเปล่าหรือ ดูน่าขำหรือเปล่าเป็นไอเดียที่ล้ำเกินไปหรือเปล่าเป็นสิ่งที่ใหม่เกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะอืม โดยเฉพาะไอ้คำพูดประมาณว่า เฮ้ยประเทศของเราเนี่ยสังคมของเราเนี่ยยังไม่พร้อมสำหรับอะไรแบบนี้หรอกเนี่ยเอออันเนี้ยอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีว่าจริงๆแล้วพร้อมแล้วหรือเปล่าและเราจะเป็นคนแรกๆนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยทุกคนจะได้รับประโยชน์และความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะคะแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ